สวัสดีครับ แลนดินวาซาน ครับ เอ้ยรูปทางพี่น้อง เฮ็ดดี เฮ็ดดี ปลูกมันงามๆสูบน้ำใส่แล้วก็มาโจกหน้าเจ้าของขายคือเก่าพี่น้อง จังบักสัง รับหน้าที่เป็นกัปตันโดยคำเหลาครับ เที่ยวแรกครับผู้ดำ โอ้ เที่ยวแรกเที่ยวแรก มันเปียกครับพี่น้องนี่ เห็ดทางไงมีแต่หลองรถเกี่ยว <laughs> เหยียบลงไปเหยียบ แม่ง ซากในเล่นดินน้ำเขาพี่น้องเอ้ยพี่เรา ตึกแต่แห่ไร พูดนะเฮ็ดทางลงมาแล้วพุ่นพี่น้อง โอ้ไปได้ซื้อปะ มันจะได้จักเที่ยวนี่ ฮะเฮ็ดอีกบ่ รูปอีกบ่ เออ เดี๋ยวเฮ็ดบังคับรถเหมือนกัน อ่า เที่ยวแรกครับ อาวี โอ้ โอ้ยจะออกได้ไหมเนี่ยก็จะไปเอาหยังมาใส่ให้เจ้าก็มีแต่หมองเปียกๆแต่ เออเอารูปก็รูปเอาป้าสั่งให้รูปรูปเอาจัดไป เอ้ยเราเลิกทำนี่บ่
เออมันยังจะนอนเจ็ดจะได้ป่ะ
จักแล้ว เริ่มมีความคิดแล้วขุดหน้าเจ้าของขายแล้ว
ว่าตามเจียวเอาถูกสรุปเอาอีกน้อยเนาะ
ปลาปลาเดี๋ยวจับปลาก่อน เฮ้ยเพิ่งพี่เรา โอ้เจ้ามาไก่โอ้ปลาคอหน่อยครับ ปล่อยมันไหนมันจังสิบ่บ่ตายปะ เอาลงน้ำขึ้นมา เฮ้ย ลงน้ำขึ้นแล้ว โอ้ยมันเป็นดินทรายน้ำซับนะครับ เอิ้นไส้ขี้เป็ดหรือเรื่องไหนโอ้เป็นไงเรา ขุดหน้าของขายเฉย เนี่ยมองข่อยมาสู่ป่าก็เป็นไงเราอ่ะ โอ้ป่ายังเหลืออยู่ด้วยนี่ ตอนเป็นแม่พันธุ์ครับดู พวกปลาตะเพียนน่ะหลายครับ ปุดปัดปุดปัดอยู่ โอ้รูปทางก็จะรูปไปยังไงครับพี่น้องมันมันหนืดครับมันลม มันหล่มมันหล่ม โอ้ยว่าข่อยมาตักขับไมโครเลยพี่เรา ขับรถดำดีกว่า ขับไมโครบ่ได้หรอกครับเพราะว่ามัน จักเพิ่นสิแต่งแบงใดนะเฮาเฮ็ดบ่เป็นครับแต่ว่าลอกหน้านี่ก็ยังยากยากอยู่นะ เอา ตักใส่ดำก่อนเลย วับ จะได้รูปทางให้มันอยู่ครับเจ้ามันสิอยู่บ่อยู่แล้วมันบ่อยู่ดอก แล่นสองขั้นครับตอนนี้เดี๋ยว รอบาวดิวท่านเห็นออกมา กับซาบีม
น้ำน้อยๆคือหลายตายแม่มัน
โอ้ย สร้างว่าเลย ติดฟังหวยเลยครับ เน้นยังวะ เต็มครับอู้ผู้ดำออกเลยว่านี่สงสัยเดินตูนะ เรียบร้อยอะ หยุดไม่ได้ครับแถวนี้นี่ออกตัวไปแล้วห้ามหยุดโอ้ มึงนี่ตั้มแห้งนึงนั่น เดี๋ยวค่อยไปหาดินแห้งใส่มาขูดใส่ให้เว้ย เดี๋ยวต้องไปรูปทางให้เขาแล้วเดี๋ยวให้ป้าวี่ออกไปก่อนครับ เขาว่าเที่ยวสองเที่ยวนี่ต้องรูปทางครับ ไม่ทำทางไม่ได้ครับ ป้าวีมา ป้าว่าสิขุดเอาให้ลึกไปทางพุ่นว่าสันบัดยามนั้นได้สูบน้ำใส่หน้าว่าสัน เอา ฮะ ฮอดพุ่นแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวสิไปรูปให้ดอก ไปแห้งหนืดหอดถนนลูกลังคุณว่านี่อู้นครับ ประมาณสามสี่ร้อยเมตรครับ
แล้วก็รับในแกสองลงไปอ่ะ
<laughs> เอาเกียร์หนึ่งให้รอดเอาเกียร์หนึ่งให้รอด <laughs> ได้ไปลูบทางให้เพิ่นครับ มันเหม็นอะไรวะ ว่าเหม็นไอ้พวกนี้มันขี้ตมมันเน่าตอนผมมาสูบวะ เหม็นสาบๆไงไม่รู้ เดี๋ยว งวกมึงต้นใหม่ก่อน ไปสิงวกขึ้นไปหอยโอนต้นอยู่กับโว้ย ไป โอ้ออกตัวฟรีหล่อเลย <laughs> เมฟสมบูรณ์ โอ้ไปได้ครับ มันไม่ดินแข็งมันจะไปปูไงครับ โอ้ โอ้ คันเร่งนี่ต้องเหยียบตลอดเลยครับ บางนี้น้ำมันต่ำครับไฮ่นี่มันต่ำสุดเลย น้ำมันขังมันยังเปียกๆอยู่ จกยังเพิ่นโอก มันเหม็นไม่หยุดนะทุกคน มันเหม็นถุงขยะหมามันขาบมากัดนี่วะ เหม็นอยู่ไหนวะ เดี๋ยวไปทำทางให้เขาก่อน